สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับคลิปนี้จะมานำเลขหน้า สามตัวสองครั้งครับเพราะว่าเลขหน้าสามตัวสองครั้งนี่เดี๋ยวเขาก็มาบนเดี๋ยวเขาก็มาล่าง งวดที่ผ่านมาผมให้ท่านดูครับเสียดายครับถ้าตรงนี้เป็นเลขหนึ่งเราก็ได้หกหนึ่งไปแล้วเพราะว่าสูตรนี้เขามักจะมาเลขล่าง ก็ได้หกหลักสิบล่างมาแล้วก็ได้หก หลักหน่วยบนมาเพราะว่าตรงนี้ก็ มีเก้ากับหนึ่งแล้วผมจะให้ท่านดูตรงนี้ครับ เสียดายครับผมให้หกศูนย์เก้า ถ้าเลขไม่หามนี่ผมว่า อันนี้ความจริงถ้าเรา จับชุดสองตัวก็ยังได้หกเก้าเก้าหกอยู่นะครับเนี่ย เสียดายเหมือนกันสำหรับสูตรสูตรนี้ เดี๋ยวมาดูงวดใหม่ครับ สูตรนี้ก็เอาเลขตัวนี้ครับ เอาเลขข้ามเลขก่อนงวดที่ผ่านมาผมใช้เจ็ดเก้าแปดก่อนงวดนี้ก็ต้องเป็นห้า ห้าหกหก แล้วก็ตามด้วย ศูนย์เก้าเก้า เสียดายเหมือนกันครับ ให้หกศูนย์เก้าเลขออกเก้าหก ห้าเก้าได้สิบสี่ครับเก้าหกได้สิบห้าตรงนี้ก็จะได้สี่ห้า ตรงนี้ศูนย์หก แล้วก็หกเก้าก็จะเป็นหกห้า ได้ศูนย์ ได้ศูนย์ ได้เก้า ได้หนึ่ง แล้วก็ได้เลขศูนย์ ผมว่างวดนี้มาล่างแน่นอน ผมว่าเลขนี้มาล่าง มาแน่นอนครับงวดนี้ เดี๋ยวท่านรอสูตรนั้น ท่านจะถึงบางอ้อ ผมบอกท่านได้แค่นี้ คือมาแน่นอนครับ ถ้าท่านเห็นสูตรนี้แล้ว สูตรนั้นเดี๋ยวผมคำนวณให้เลยครับ รอถัดจากคลิปนี้ก็จะคำนวณให้สำหรับเลขล่าง เลขที่มีเลขสามตัวนั่นแหละครับที่เราถูกกันงวดที่ผ่านมา ก็เอาตรงนี้บวกกันครับ สี่ห้าเก้านี่ครับก็จะได้เก้าสี่ แล้วก็ หนึ่งหก แล้วก็ศูนย์ศูนย์ ทีนี้จะมาจับคู่ครับ เริ่มจากคู่หน้าครับก็คือห้า ห้าศูนย์หก นี่ครับห้าศูนย์หก แล้วก็ศูนย์ศูนย์หก มันมาเลขแนวนี้อีกแล้วครับ เลขมันมาแนวนี้อีกแล้ว ท่านรอใดที่รอชมสูตร เลขล่าง เดี๋ยวคลิปต่อไปครับแต่คลิปนี้ขอคำนวณเลขนี้ให้ก่อนเพราะมีคนขอเลขหน้ามาเหมือนกัน งวดที่ผ่านมามีคนถูกเหมือนกันนะครับเขาจับของเขาเองเขาก็ถูกของเขาไป อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนครับ ก็จะเริ่มจากห้าศูนย์หก แล้วก็ศูนย์ศูนย์หก ชุดที่สองครับจะเริ่มจากหนึ่งครับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ผมว่าเลขสวยนะ เลขสวยผมว่าเลขแบบนี้ ทั้งเลขหน้าเลขหลังอ่ะมักจะออกเลขแบบนี้ แล้วก็ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นี่ครับสำหรับเลขหน้า สามตัวสองครั้ง งวดประจำวันที่ หนึ่งทับ สิบเอ็ดทับ หกแปดเดี๋ยวมันลุ้นกันครับสำหรับเลขหน้าสามตัวสองครั้งครับ แคปหน้าจอไว้ครับ งวดที่ผ่านมาเขาเข้าหกเก้านะครับเขาก็ยังไม่ได้หนีตัวเลขไปไหนไกลแต่ว่า เลขไม่ได้อยู่คู่กัน นี่ครับ เก้าหก งวดก่อนที่ได้เจ็ดเจ็ดก็ ใครจำได้มั้งครับงวดก่อนที่ออกเจ็ดเจ็ดไปอะ สำหรับสูตรสูตรนี้ นี่ครับ ที่เราคำนวณแล้วได้เจ็ดเจ็ดหกก็เลขออกเจ็ดเจ็ดในงวดนี้ดูดีๆครับ ผมว่าท่านเห็นสี่ตัวเนี่ย ใครที่คำนวณเลขไปก่อนแล้ว ถ้าเห็นเลขนี้ผมว่าท่านจะจะมั่นใจขึ้นอีกเยอะ รับรองท่านเห็นสูตรนี้นะท่าน ท่านจะรีบไปจับจองลอตเตอรี่ไว้ก่อนเลยท่านใดที่คำนวณไว้ก่อนแล้ว เดี๋ยวผมจะมาแนะนำสูตรใหม่ให้ท่าน อีกสูตรหนึ่ง ท่านจับตาดูสูตรนี้อีกสูตรหนึ่ง ดูครับผมจะคำนวณเป็นสูตรสองตัวบนของรัฐบาลครับ เดี๋ยวมาดูสูตรนี้ นี่ครับ เป็นสูตรใหม่ครับอันนี้ผมก็คำนวณทิ้งไว้แล้วสองงวด เดี๋ยวผมจะมาคำนวณงวดที่ผ่านมานี่ครับ ว่าเขาออกแบบไหนเขาคำนวณแล้วได้เป็นแบบไหน สำหรับสูตรนี้เราต้องพึ่ง เอ็ม หก ครับ สูตรนี้ก็ต้องใช้ เอ็ม หก อีกรอบหนึ่ง ใช้ เอ็ม หก ครับ สำหรับ เอ็ม หก สูตรดั้งเดิมก็คือสูตรนี้ เอ็ม หก นี่ผมคำนวณไว้แล้วครับ นี่ครับเลขของ เอ็ม หก คำนวณ เอ็ม หก แล้วเดี๋ยวจะไปคำนวณเลข ท้ายสองตัวล่างครับเพราะว่าต้องเอา เอ็ม หก ไปคำนวณกับสูตรนั้น นี่ผมคำนวณไว้แล้ว คลิปต่อจากนี้ไปครับท่านจะได้ชมแน่นอน ท่านใดที่รอ ไม่ต้องรอนะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณให้แต่ ขอ ลงสูตรนี้ก่อนครับคลิปนี้ครับ สำหรับ ชุดสองตัวบนรัฐบาลใหม่ครับท่านจับตาสูตรนี้ไว้อีกสูตรนะ ถือว่าเป็นชุดสองตัวบนเลยแต่จะมีแค่หก หกคู่ มีเลขหกคู่ครับแต่ที่แน่ๆเขามาบนสองตัวบนมายังไงไปดูครับ เราเอางวดนี้ครับที่ออกหกเก้าหกหกหนึ่งครับ เอา เอ็ม หก ครับตัวที่เราบวกกันลงมาแล้วครับเนี่ยศูนย์ สาม สาม สอง หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ดอันนี้ของ เอ็ม หก นะครับ ใช้ เอ็ม หก ครับ พอเราได้ เอ็ม หก เสร็จเรามาเอางวดนี้ครับ งวดวันที่หนึ่งตุลาก่อนที่จะออกสิบหกตุลาก็คืองวดนี้ เอาเลขข้ามเลขครับเริ่มจากเจ็ด เก้า แปด สูตรถ้าธรรมดามันก็ไม่มาครับ ตามด้วยแปด หก เจ็ด ใครตามสูตรผมนี่ ปวดหัวไปตามๆกันสำหรับสูตร บวกกันลงมาครับได้เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ดและก็สี่ เราเอาเลขตรงนี้แหละครับนี่ครับ ที่เราบวกกันลงมาแล้วมาตั้ง เป็นเลขสามตัวแบบนี้ครับ ตรงนี้จะได้สามคู่ก็คือจะได้สามตัวก็คือเก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งหนึ่ง นี่ครับเจ็ดสองเก้า หนึ่งศูนย์ก็ได้หนึ่ง เจ็ดสี่ก็ได้หนึ่ง ก็จะได้ศูนย์แล้วก็สอง แล้วก็สอง เอาเลขสองมาตั้งตรงนี้ครับ ท่านดูสูตรดีๆนะครับ เราตั้งด้วยเลขสอง สองแล้วสี่ แล้วห้า แล้วแปด แล้วเก้า แล้วหนึ่ง บวกอีกคู่หนึ่งครับ สองสี่ครับได้หก ห้าแปดได้สิบสาม เก้าหนึ่งได้ศูนย์ ให้ท่านเอาเลขสองตัวตรงนี้ครับเป็นหลักสิบบนเป็นตัวเดินเลยเลขสองตัวนี้ แล้วมาจับคู่กับเลขแถวตรงนี้ นี่ครับ เริ่มจากเก้าหก เห็นไหมครับเลขที่ผ่านมาออกเก้าหก เก้าสาม เก้าศูนย์ แล้วก็หนึ่งหก ต้องเอาสองสองตัวนะครับถึงจะได้หกชุด หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งสาม แล้วก็หนึ่งศูนย์ นี่ครับ เลขออกเก้าหกครับงวดที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นเลขบนอีกอีกอีกสูตรหนึ่ง ที่น่าติดตามเหมือนกันครับ อันนี้หนึ่งก็มาล่างเห็นไหมครับ เท่ากับว่าเนี่ยเท่ากับว่าได้ตัวกลับ สูตรนี้ได้ได้ล่างด้วยชุดหนึ่งครับแต่ทีนี้เป็นตัวกลับ ตัวนี้ ถือว่าเป็นสูตรที่ดีอีกสูตรหนึ่งท่านต้อง ต้องชอบครับสูตรนี้ เลขก็ออกไปที่ หกเก้าหก แล้วก็หกหนึ่งนี่ครับ บังเอิญว่าได้สองตัวล่างอีก แล้วตรงนี้ก็ได้บน งวดวันที่ สิบหก ทับ สิบทับหกแปดนี่ครับ ผมถึงบอกว่าให้ท่านดูจับตาสูตรนี้ไว้ เป็นสูตรชุดบนเลยครับเพราะเราก็ยังค้นหาบนยัง ไม่เจอหลายสูตรแล้ว ตั้งแต่ เอ็ม หก มาก็หลุด ก็เลยต้องพลิกแพงเอาครับ ต่อไปครับ สำหรับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาก็คือ M เอา เอ็ม หก ครับเพราะว่า เอ็ม หก ผมคำนวณไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้เจ็ดสี่ศูนย์ สามเก้าเจ็ด ตั้งที่เจ็ด สี่ศูนย์ครับ แล้วก็สามเก้า เจ็ด อันนี้เอามาจากสูตร เอ็ม หก นะครับ ท่านใดที่เคยคำนวณสูตร เอ็ม หก แล้วก็จะคงจะเข้าใจอยู่แล้วล่ะ แล้วก็ตามด้วยเลขของรางวัลที่หนึ่งที่ออกมาครับ แต่ว่าเราจะสลับตำแหน่งกัน เริ่มจากห้าหกหกก่อน แล้วก็ศูนย์เก้าเก้า สองศูนย์หก สามแปด แล้วก็หก นี่ครับ จะได้เลขหกตัวแบบนี้ บวกกันเป็นคู่ๆครับ จะได้สองเก้าสี่ ได้หนึ่งสาม ได้สี่ครับ เริ่มด้วยเลขสี่ แล้วก็หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สาม ได้เลขหนึ่งกับสามครับที่จะมาข้างบน สูตรนี้เป็นสูตรบนนะครับ จะได้ศูนย์ ได้เจ็ด แล้วก็ได้สี่ จะเอาตรงเนี้ยครับ สองตัวตรงนี้ เพื่อมาจับคู่กับตรงนี้ เริ่มจากหนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด แล้วก็ หนึ่งสี่ ชุดที่สองครับ สามศูนย์ สามเจ็ด แล้วก็สามสี่ อันนี้เป็นเป็นสูตรใหม่นะครับ เป็นสูตรใหม่ของชุดสองตัวบน นี่ครับ เป็นสูตรใหม่ครับ เป็นแนวทางสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่ง อยากคำนวณให้ท่านได้รับชมครับ งวดวันที่สิบเอ็ด งวดที่หนึ่งทับสิบเอ็ด ทับหกแปดครับ เดี๋ยวมันลุ้นกันครับสำหรับสูตรใหม่สูตรนี้ เป็นแนวทางอีกสูตรหนึ่งครับ สำหรับรัฐบาล ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับ ท่านใดที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับขอบคุณครับ